สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ก็นะครับ ตามคำเรียกร้องที่มีมานานนะครับ ก็บางท่านก็ทำคลิปออกมาบ้างแล้วนะครับ แต่ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ ที่ผม ว่าจะทำนานแล้วแต่ไม่ได้ทำแล้วก็ เอฟ ซี ขอมานะครับว่า Power Amp นะครับหม้อแปลงกับ Switching นะครับ ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ในหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่ง เอาหัวข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ เรื่องราคานะครับ เรื่องราคานะครับ อ่าเรื่องราคา อ่าตัว switching นะครับ ถ้าเทียบกำลังแล้วนะครับ ถ้าเทียบกำลังวัตต์เท่ากันนะครับ ของตัว switching แล้วก็หม้อแปลงนะครับ ก็ อ่า switching จะมีราคาถูกกว่าหม้อแปลง นะครับ เมื่อเทียบกำลังที่เท่าๆกันนะครับ แต่ว่าบางรุ่น switching ก็ อาจจะมีราคาแพงกว่าหม้อแปลงเยอะมาก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านะครับวงจร switching มันมีแบบธรรมดา และก็แบบอีกแบบหนึ่งก็คือแบบอัพกำลังไฟนะครับ เหมือนมี step down ในตัวนะพูดได้ง่ายเลยนะครับ คือบางท่านไม่ค่อยเข้าใจกับ switching เท่าไหร่นะครับ ว่า switching มันมีมันมีสองแบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือแบบ switching ธรรมดานะครับทำงานเหมือนธรรมดาเหมือนหม้อแปลงเลย ไม่มีวงจรอะไรซับซ้อนเลย อีกแบบหนึ่งก็คือที่มีวงจรซับซ้อนนะครับ มันก็เลยแพงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าราคาก็หัวข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้มาครับมาหัวข้อที่สองนะครับ หัวข้อที่สองก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับ อ่าเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวแน่นอนว่าตัว switching จะน้ำหนักเบากว่าตัวหม้อแปลงอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับ นะครับ ทีนี้มาหัวข้อที่สามครับ หัวข้อที่สามนี้นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพน้ำเสียงนะครับ ตัวอันนี้จะเป็นหัวข้อที่ใหญ่ หัวข้อที่ใหญ่มากนะครับ ที่บางคนยังไม่รู้นะครับ บางคนก็ไม่รู้จริง นะครับ ก็ จะพูดนะครับ ผมพูดให้ฟังนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีหม้อแปลงมาให้สาม สามชนิดนะครับ ที่มีในแอมนะครับ switching วันนี้ผมมี switching เป็นตัวเล็กนะครับ ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับ เป็น switching ตัวเล็กๆนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาคร่าวๆ อ่าเพื่อจะให้ท่านทราบนะครับ อ่านะครับ ประสิทธิภาพน้ำเสียง นะครับ บางคนก็ อ่าบอกว่านะครับ บางคนจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกนะครับ อ่าจะ switching จะหม้อแปลงนะครับ จะ switching จะหม้อแปลง เสียงมันขึ้นอยู่ที่บอร์ด ใช่ครับ เสียงมันขึ้นอยู่ที่บอร์ดนี่ครับ เสียงมันขึ้นอยู่ที่บอร์ดนะครับ นะครับ เสียงมันขึ้นอยู่ที่บอร์ดนะครับ แต่ว่านะครับ เสียงมันก็ขึ้นอยู่กับหม้อแปลงด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับบอร์ดนะครับ เสียงจะขึ้นอยู่ที่บอร์ดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หม้อแปลงมีส่วนสำคัญ สวิชชิ่งมีส่วนสำคัญนะครับ กับน้ำเสียงด้วยเหมือนกันนะครับนะครับ บอร์ดนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ หลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับอ่าโอเคนะครับ เรื่องประสิทธิภาพน้ำเสียงวันนี้เราจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ เอายกตัวอย่างหม้อแปลงก่อนนะครับ หม้อแปลงนะครับที่มีใน Power Amp นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ชนิดนะครับ หลักๆมี สาม ชนิดเองนะครับ อันดับแรกก็คือ C core นะครับ หรือว่า ยู ไอ นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ จะเป็นหม้อแปลงข้าวต้มมัดอย่างนี้นะครับ อันนี้ลูกเล็กๆ ยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ทีนี้นะครับ ลูกที่สองก็คือหม้อแปลง toroid นะครับ หม้อแปลง toroid นะครับ หม้อแปลง toroid นี่ก็คือเป็นหม้อแปลงกลมๆนะครับ เป็นแกนเหล็กนะครับ มีทองแดงนะครับ ส่วนมากเมืองนอกเมืองนอกชอบใช้กันนะครับ หรือของจีนชอบใช้กันนะครับ เพราะอะไรต้นทุนถูกนะครับ พูดง่ายๆเลยต้นทุนถูกนะครับ อันที่สามนะครับ หม้อแปลง อี ไอ นะครับ อี ไอ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม จะเล็กหรือใหญ่หรือยาวก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่า เราจะพูดเรื่องหม้อแปลงก่อนนะครับ อ่า C core นะครับ ท่านสังเกตหรือไม่ว่า C core เขาจะนิยมเอาไปทำแอมบิดนะครับ C core นิยมเอาไปทำแอมบิดนะครับ ตัว อี ไอ ก็นิยมไปทำแอมบิดเหมือนกัน หรือว่า class เอ บี ธรรมดาก็นิยมไปทำนะครับ ระหว่าง C core นะครับ กับ อี ไอ นะครับ เสียงแตกต่างกันไหมนะครับ เสียงแตกต่างกันนะครับ ถ้าช่างที่ประกอบแอมเขาจะรู้เลยว่า C core จะให้เสียงเบสที่กระชับ เสียงเบสที่กระชับเป็นลูกนะครับ ฟังดีๆนะครับ เสียงเบสกระชับเป็นลูก แต่ อี ไอ จะให้เบสที่เหนียวเหนียวนะครับ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะครับ สังเกตได้เลยว่าแนวเครื่องไฟเขาจะชอบใช้หม้อแปลง อี ไอ สังเกตได้จากประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ สังเกตได้จากพวกพวกตระกูลตระกูลเครื่องไฟทั้งหลายแหล่นะครับ ตระกูลเครื่องไฟหนังกลางแปลงทั้งหลายแหล่จะใช้ อี ไอ เป็นหม้อแปลง อี ไอ ตระกูลที่เล่นสดที่ทำแอมเล่นสดนะครับ ดนตรีต่างๆจะใช้นะครับ ยู ไอ หรือ C core แบบนี้นะครับ และแบบนี้แหละครับ อืม แบบ อ่า toroid นะครับ อ่า ใช้ใช้งานแบบไหนนะครับ แบบ toroid นะครับ จะนิยมใช้กับแอมที่ อ่า กินไฟน้อยนั่นเองนะครับ กินไฟน้อยนะครับ อย่างเช่น class H นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ แอม class H อ่า แอม class H อย่าง เอ เจ อย่างหลายๆรุ่นก็คือที่ทำออกมา แอม สี่ Channel อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็น class H ที่ใช้ toroid นะครับ toroid นะครับ อ่า ให้ประสิทธิภาพเป็นยังไง คือ อย่างที่ผมว่านะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับแอมที่กินไฟน้อยนะครับนะครับ กินไฟน้อย นะครับ อย่าง class H นะครับ เสียงเป็นยังไงนะครับ เสียงดีนะครับ ถ้าเอาไปใส่ class H นะครับ เสียงไม่ดีถ้าเอาไปใส่ class เอ บี นะครับ เข้าใจไหมครับ เสียงถ้าเอาไปใส่ class เอ บี มันกำลังหม้อมันไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆเลยกำลังหม้อมันไม่ได้ เสียงมันจะไม่ เสียงมันจะเป็นยานยานนะครับ เสียงมันจะยานนะครับ เสียงมันจะยานนะครับ ถ้าเอาไปใส่ถ้าเป็น class เอ บี นะครับ เสียงมันจะยานยานหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หม้อแปลง มันจะส่งผลต่อเสียงด้วยนะครับ หม้อแปลงจะส่งผลต่อเสียงด้วย บางคนบอกว่า ขึ้นอยู่กับบอร์ด ใช่ครับ เสียงมันขึ้นอยู่กับบอร์ดว่าบอร์ดใช้แบบไหน แต่ว่าความหนึบความเหนียวของเสียงนี่นะครับ ความหนึบความเหนียวของเสียงเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัว หม้อแปลงแต่ละลูกด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านก็ไปลองดูนะนะครับ แอม MOSFET แอมเครื่องไฟนะครับ ต่างๆ แอมหนังกลางแปลงต่างๆ จะนิยมใช้ อี ไอ นะครับ Power Amp รุ่นใหม่นะครับ โหดๆหน่อยก็จะใช้ C Core หรือ ยู ไอ นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับข้าวต้มมัดนะครับ อ่าถ้าแอมจีนนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าแอมจีนไม่ดีนะ แอมจีน แอมเมืองนอก หรือว่าแอม class H อ่าอย่าง อ่า เอ เจ อย่าง Microtech อย่างอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ แอมที่มันรุ่นใหม่ๆมาเขาจะใช้แบบนี้กันนะครับ นั่นเองนะครับนะนะครับ อย่าเชื่อผมท่านท่านลองไปส่องดูก็แล้วกันนะครับ ไปส่องดูว่าเครื่องไฟเขาใช้แบบนี้ไหม อี ไอ ไหมนะครับ ลองไปดูนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นนะครับ อ่านะครับ แล้วทีนี้ switching ล่ะครับ switching ก็มีสองแบบนะครับ แต่ในรูปนะครับ ก็เป็น switching ธรรมดายกตัวอย่างมาว่า switching มันมีอะไรอิเล็กทรอนิกส์นั่นนู่นนี่เยอะแยะนะครับ มีอะไรอิเล็กทรอนิกส์นั่นนู่นนี่เยอะแยะ นะครับ switching มีอยู่สองอย่าง เอาเอาสองอย่างเลยไม่ต้องทฤษฎีมาก ไม่ต้องบอกว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้แบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องบอกว่าแบบวงจรแบบไหนก็คือ นะครับ พูดกันภาษาภาษาชาวบ้านเลยก็คือหนึ่งนะครับ แบบธรรมดา ทั่วไปก็คือไม่มีวงจรที่จะ up นะครับ แรงดันหรือกระแสนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะให้กำลังไฟที่ดีนะครับ ที่ต่อเนื่องนะครับ นะครับ ก็คือแบบเป็นวงจรธรรมดาเลยนะครับ เป็นธรรมดาเลยนะครับ ไฟมาเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้น ไฟลดลงก็ไฟออกก็ลดลงนะครับ ก็ประมาณนั้น ที่สองก็คือมีวงจรนะครับ ที่สองก็คือมีวงจร up นะครับ เพื่อจะให้ไฟมาน้อย มันก็จะ boost ขึ้น ให้ไฟออกจาก switching นะครับ สม่ำเสมอเท่าเดิมนะครับ นั่นเองนะครับ แบบที่สองก็คือมันก็เลยมีราคาแพงนั่นเองนะครับ มีราคาแพงนั่นเองนะครับ อ่า การที่มี protect มีอะไรมันเป็นอะไรที่ธรรมดานะครับ แต่การที่มีวงจรที่จะ up ไฟเนี่ยนะครับ มันจะพิเศษขึ้นมาหน่อย ก็คือมันก็เลยทำให้มีราคาแพงนั่นเอง นะครับ ก็คือเขาขายเทคโนโลยีอะไรเขานั่นแหละนะครับ นะครับประสิทธิ์อันที่ของข้อที่สามคือประสิทธิภาพของเสียงนะครับ แตกต่างกันแน่นอนนะครับ แตกต่างกันแน่นอนนะครับ ถ้าถามผมนะครับ ผมก็จะบอกว่า ผมชอบหม้อแปลงมากกว่า นะครับ แต่ถ้าถามการใช้งานล่ะ ผมก็ต้องเลือก switching สิครับ เพราะว่า ผมเล่นทั้งแห่ซาวนะครับ ทั้งเปิดเครื่องไฟนะครับ เพราะอะไรมันใช้งานได้หลากหลายอะ switching เครื่องปั่นไฟเล็กๆ มันก็ใช้งานได้นะนะครับ อ่าเราต้องดูงานเราด้วยนะครับว่าเราควรจะใช้แบบไหน บางคนใช้หม้อแปลงหนักเลย แต่เอาไปแห่ใช้เครื่องปั่นไฟห้าโล ห้าเค เป็นยังไงล่ะครับ ไฟไม่พอเห็นไหมครับ เราต้องดูงานเรานะครับ เราต้องดูลักษณะการรับงานของเราหรือการใช้งานของเราว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ เราก็ต้องเลือกแบบนั้น ส่วนตัวผมชอบหม้อแปลงนะครับชอบหม้อแปลงนะครับ แต่ให้เลือกใช้ผมใช้ switching นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ใช้ tap อยู่นะครับ อ่าผมก็เลือก switching นะครับ อันที่สี่นะครับ หัวข้อที่สี่เลยนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานแน่นอนว่า อ่าประสิทธิภาพในการทำงานก็ อ่า switching นะครับ ทำงานดีกว่า หม้อแปลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหม้อ switching ก็ไม่สามารถทดแทนหม้อแปลงได้โดยตรงเข้าใจไหมครับอ่าแต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียกันนะครับ อ่า switching อ่าประสิทธิภาพการทำงานดีกว่าแน่นอนนะครับ หัวข้อที่ห้าเลยหัวข้อสุดท้ายนะครับ ความคงทนนะครับ ถ้าถามความคงทนนะครับหม้อแปลงคงทนกว่าแน่นอน เพราะว่าหม้อแปลงไม่มีวงจรอะไรซับซ้อน อ่า บางคนบอกว่าไม่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ไงนะครับ หม้อแปลงต้องมี capa นะครับ อืม ต้องมี capa ต้องมีไดโอดนะครับ นี่นะครับ หม้อแปลงนะครับ ต้องมี capa ต้องมีไดโอด นะครับ บางคนบอกว่าไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลย นี่นี่ครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วนะครับ มันมีน้อยไหมครับมีแค่ capa มีแค่ capa มีแค่ทรานซิสเตอร์แค่นี้นะครับ ก็กับหม้อแปลงเขาใช้งานได้แล้ว เป็นไฟ ดี ซี เข้ามาเลี้ยงวงจรได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า มันก็เลยคงทนกว่า switching นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับ switching ล่ะนะครับ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมายนะครับนะครับ ก็ทำให้มันอาจจะเกิดปัญหานะครับในอนาคต แต่วงจรไหนที่เขาทำมาดีๆนะครับ มันก็มีวงจรพวก protect เพื่อจะป้องกันนะครับ ไม่ให้มีปัญหา นะครับ นั่นเองนะครับ แต่การซ่อม มันก็จะยากกว่าหม้อแปลงหน่อย หม้อแปลงคนมีความรู้อิเล็กทรอนิกส์นิดๆหน่อยๆก็สามารถซ่อมได้แล้วส่วนมากไม่ค่อยพังอะครับไม่พูดง่ายๆเลยนะครับ แต่ สวิตชิ่งก็จะพังเร็ว บางทีมันก็ไม่พังหรอกครับ มันจะเป็น protect ตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นของบริษัทเราก็ต้องส่งไปเคลมเพื่อจะให้เขาปลด protect นั่นเองนะครับ เพื่อเขาให้ซ่อมอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ power amp นะครับ ที่ใช้หม้อแปลงกับ switching นะครับ ว่าอันไหนดีกว่า ถ้าถามผมว่าอันไหนดีกว่า ผมตอบให้เลยว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านนะครับ เรื่องน้ำเสียง สวิตชิ่งกับหม้อแปลงแตกต่างกันแน่นอนนะครับ หม้อแปลงกับหม้อแปลงก็ยังแตกต่างกันเลยเรื่องน้ำเสียงนะครับ สวิตชิ่งก็มีความแตกต่างเหมือนกันนะครับ กับน้ำเสียงกับหม้อแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรเลือกว่าท่านจะใช้งานแบบไหน ถ้าท่านใช้หม้อแปลงเออเล่นเครื่องไฟนะครับ เล่นเครื่องไฟธรรมดา ก็ใช้หม้อแปลงนะครับ ถ้าไฟไม่พอท่านก็ต้องมีหม้อดึงไฟนะครับนะครับ เพื่อจะให้เสียงมันดีนะครับ สวิตชิ่งล่ะครับ ไฟไม่พอเล่นได้ไหมนะครับ บางคนบอกว่า สวิตชิ่งไฟไม่พอมันเล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับ แต่เสียงที่ออกมาถ้าไฟไม่อิ่ม เสียงก็ห่วยนะครับ เอาตรงๆผมใช้ทาร์ปอยู่นะครับ ผมใช้แอมทาร์ปอยู่ ถ้าไฟมาถ้าไฟมาน้อยเล่นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่เสียงเสียงจะเสียงจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ความแรงแรงนะครับ แต่เสียงไม่เหมือนเดิม เวลาไฟต่ำเวลาไฟตก ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่เสียงแหลมจะแสบหูนิดนึง กลางไม่ค่อยออกจะออกแต่โทนแหลม เบสก็จะเป็นเบสแบบตุ๊บตุ๊บตับตับเบสแบบไม่แน่น อ่า แต่ว่าเล่นได้ แต่หม้อแปลงถ้าไฟไม่พอเนี่ยก็คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ นั่นแหละคือข้อแตกต่าง ถามว่า สวิตชิ่ง อ่า ไฟต่ำเล่นได้ แต่เสียงก็ประสิทธิภาพน้อยลงด้วยนะครับ ถึงจะมีวงจรที่จะอัพไฟอัพอะไรที่เขาว่าเหมือน step down ในตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่สามารถแบบดีมาก แต่ว่ามันก็เล่นได้นะเพราะผมใช้ สวิตชิ่งอยู่นะครับ ผมก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ